ช่างหลายคนเคยคงมีปัญหากับเครื่องมือช่างที่มีสายไฟเกะกะระยงระยางไหมครับ วันนี้ปัญหานั้นจะหมดไปนะครับ เพราะพี่ดนัยมีเครื่องมือช่างที่ใช้แบตเตอรี่ไม่ต้องใช้สายไฟในการเสียบปลั๊กมาแนะนำให้พี่น้องชาว HARDWAREHOUSE ได้ชมกัน แล้วเครื่องมือช่างรุ่นนี้จะเป็นตัวไหนกันล่ะ เดี๋ยวตามพี่ดนัยมาดูกันครับผม และเครื่องมือที่พี่ดนัยพามาแนะนำวันนี้ก็คือเครื่องมือที่ช่างจะใช้เยอะที่สุดนะครับ นั่นก็คือเครื่องเจีย 4 นิ้ว ซึ่งเครื่องเจีย 4 นิ้วนี่พี่ดนัยบอกได้เลยนะครับ ว่ามีหลากรุ่นหลายแบรนด์มากๆ มีทั้งสายไฟที่ใช้ต่อเสียบปลั๊กและก็แบตเตอรี่ ราคาก็มีตั้งแต่ของ no name หลักพันจนไปถึงหลักหมื่นนะครับ และ item อีกหนึ่งตัวที่พี่ดนัยจะพามาแนะนำนะครับ นั่นก็คือเครื่องเจีย 4 นิ้วไร้สายนะครับผมเป็นของยี่ห้อแบรนด์เดลินะครับ ในรุ่น EDL JM20-E1D4 บอกได้เลยว่าตัวนี้มี New Item ตัวใหม่เข้ามาขายในบ้านเราเรียบร้อยแล้วนะครับผมเหมาะมากๆครับกับงานตัดงานเจียงานขัดนี้ยิ่งดีนะครับ เพราะว่ารอบค่อนข้างที่จะสูงมาก มาดูสเปคคร่าวๆกันก่อนนะครับ เครื่องเจียไร้สาย 4 นิ้วรุ่นนี้ของ Daily เนี่ยจะให้แบตเตอรี่มา 2 ก้อนนะครับ ขนาด 20 กิโลวัตต์ ดีไซน์จะดูทันสมัยนะครับ ทนทานและก็ได้รับมาตรฐานจากเยอรมันนะครับ เพราะว่าได้ออกแบบจากชาวเยอรมันนั่นเอง เป็นมอเตอร์ที่ไร้แปรงถ่านนะครับ เพื่อเพิ่มอายุการใช้งานจึงหมดปัญหาเรื่องแปรงถ่านไปได้เลย ที่จะต้องมาเปลี่ยนบ่อยๆ และจุดเด่นของแบรนด์นี้นะครับ วัสดุโพลิเมอร์ที่ถูกออกแบบมาก็คือกันลื่นได้อย่างดีกันน้ำมันได้อย่างดีนะครับ ด้ามจับถูกออกแบบตามหลักสรีรศาสตร์นะครับทำให้จับได้ถนัดมือมากๆ โดยที่ออกแบบแกนหมุนแบบล็อกตัวเองนะครับ เพื่อเพิ่มความปลอดภัยในการใช้งาน โดยที่เครื่องเจียรุ่นนี้จะมีการออกแบบแผ่นกรองฝุ่นไว้ในตัวด้วยนะครับ เพื่อป้องกันสิ่งสกปรกที่เข้าไปในตัวเครื่อง โดยที่แบตเตอรี่จะได้แบตเตอรี่ของลิเธียมไอออนนะครับขนาด 4,000 มิลลิแอมป์เพื่อเพิ่มการใช้งานให้ยาวนานมากขึ้น พร้อมกับที่ชาร์จมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ส่วนอะไหล่เนี่ยเป็นเครื่องเจียที่มาตรฐานนะครับ พวกเกลียวน็อตเนี่ยใช้ M10 ทั่วไปเหมือนเครื่องเจียทั่วไปได้เลยครับ ออกแบบแบบนี้เพื่อให้งานช่างเป็นเรื่องง่ายนะครับ แล้วอีกจุดหนึ่งที่น่าสนใจนะครับ หน้าจอแสดงผลแบตเตอรี่เนี่ยก็มีมาให้พร้อมนะครับว่าสถานะแบตเตอรี่ตอนนี้เหลืออยู่เท่าไหร่ โดยที่ออกแบบฝาครอบมาเป็นอลูมิเนียมอลลอยนะครับ อย่างหนาเลย สามารถทนทานป้องกันเวลาทำงานเนี่ยมั่นใจได้แน่นอนว่าไม่เกิดอุบัติเหตุ ใช้งานง่ายครับ มีสวิตช์เปิดปิดทั่วไปเป็นสวิตช์แบบทนทานทนมือด้วยโดยดีไซน์แบบนี้ที่พี่ดนัยเห็นแล้วเนี่ยต้องบอกว่าหรูหราและก็ลงตัวและดูแข็งแรงทนทานด้วยนะครับ เพราะว่าเป็นเทคโนโลยีวิศวกรรมจากเยอรมัน แถมยังสามารถปรับความเร็วได้ถึง 3 ระดับด้วยนะครับ และนี่ก็คือข้อดีของเครื่องเจียรุ่นนี้นั่นเอง ด้วยกำลังรอบที่สูงหรือว่าปรับรอบได้นะครับ ตอนนี้จะเหมาะมากกับการเจียหรือว่าตกแต่งพื้นให้มันเรียบง่ายขัดเงาพวกนี้เหมาะมากจริงๆ หรือว่าจะใช้รอบสูงเพื่อขัดหรือเจียตกแต่งชิ้นงานเนี่ยก็ถือว่าทำงานได้อย่างลงตัวมาก แม้แต่กระทั่งการตัดชิ้นงานที่ไม่หนักมากเนี่ยก็ทำได้ดี พี่ดนัยบอกได้เลยว่าทนทานปลอดภัยแล้วก็ประหยัดคุ้มมากๆครับกับช่างที่ควรจะมีติดตัวไว้ยังไงพี่ดนัยก็ฝากไว้นะครับเป็นอีกหนึ่งไอเทมนะครับที่น่าสนใจมากๆสำหรับเครื่องเจียไร้สายของ DELI รุ่นนี้รุ่นนะครับอย่าลืมนะครับเป็นรุ่น EDL 20-E1D4 นะครับเป็นเครื่องเจีย4นิ้วกำลังไฟสูงสุด20 วัตต์นะครับพี่น้องชาว HARDWAREHOUSE อย่าลืมหาซื้อเก็บไว้นะครับเพราะว่าราคา 3,000 กว่าบาทเนี่ยพี่ดนัยบอกเลยว่าสำหรับคุณภาพและก็ราคาเนี่ยคุ้มมากๆครับที่ช่างควรจะมีติดตัวไว้ และแน่นอนเหมือนเดิมครับสามารถหาซื้อได้แล้วนะครับที่ HARDWAREHOUSE ทุกสาขาและร้านค้าชั้นนำทั่วประเทศนะครับผมหรือว่าจะสั่งซื้อออนไลน์เราก็มีนะครับเดี๋ยวพี่ดนัยจะใส่ลิงก์ไว้ข้างล่างให้นะครับผมก็สามารถกดเข้าไปสั่งซื้อได้เลยแล้วทำไมต้องซื้อเครื่องมือช่างรุ่นนี้ที่ HARDWAREHOUSE ข้อ 1 เลยนะครับเครื่องมือช่างเป็นเครื่องมือช่างที่คุ้มค่าและเป็นแบรนด์ที่ได้มาตรฐานราคาประหยัดใช้งานได้จริงเหมาะกับช่างทุกกลุ่ม ข้อ 2 คือเราเป็นตัวแทนจำหน่ายของ DELI โดยตรงนะครับจึงมั่นใจได้ว่าจะได้สินค้ามาตรฐานและของแท้ออกไปจาก HARDWAREHOUSE แน่นอนรวมไปถึงการรับประกันหลังจากการซื้อเข้าไปใช้งานแล้วเพราะว่า HARDWAREHOUSE ของเราเข้าใจช่างอย่างมืออาชีพขายของถูกและดีให้กลุ่มลูกค้าช่างทุกกลุ่มแน่นอนครับและเป็นยังไงกันบ้างครับกับไอเทมใหม่ที่พี่ดนัยแนะนำในวันนี้นะครับอย่าลืมนะครับกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับเวลาพี่ดนัยลงคลิปใหม่ๆจะได้เห็นเป็นคนแรกๆและคลิปหน้าพี่ดนัยจะพาไปดูไอเทมไหนอีกอย่าลืมกดติดตามไว้นะครับสำหรับวันนี้พี่ดนัยต้องขออนุญาตลาทุกท่านไปก่อนนะครับและเจอกันคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ